คว้าอันดับหนึ่งของประเทศ ทำเอาคุณแม่แอนนี่บรูคออกอาการชื่นอกชื่นใจน่าดูเลยทีเดียวสำหรับความสำเร็จครั้งใหม่ของน้องฑีฆายุลูกชายสุดที่รักที่นับวันก็ดูจะยิ่งฉายแววทักษะด้านภาษามากขึ้นเรื่อยๆ โดยเจ้าตัวได้แบ่งปันเรื่องราวความสุขดังกล่าวผ่านช่องทาง Instagram เอ เอ็น เอ็น ไอ อี ที อี อี เค เอ วาย ยู ด้วยการบอกเล่าผ่านแคปชั่นว่าน้องฑีฆายุสามารถคว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศในการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษโครงการ Thailand English Speech Contest พร้อมกับแนบภาพถ่ายล่าสุดของลูกชายสุดที่รักขณะโพสท่าหล่อเข้มอวดเหรียญทองและถ้วยรางวัลแห่งความภูมิใจซึ่งก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามาเห็นต่างพากันคอมเมนต์ชื่นชมในความสามารถรวมถึงหน้าตาหล่อเหลาของน้องฑีฆายุกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว Congratulations อันดับหนึ่งของประเทศและอันดับหนึ่งของภาคด้วยคะแนนหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ถ้วยรางวัลและเหรียญทองใบประกาศจากท่านชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพโครงการ Thailand English Speech Contest จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์